วัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องมหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะเอาพี่น้องหลังรัฐบาลไทยออกไปบนเนาะ324ล่าง26ครับผมเนาะพ่อเพชรให้โค้งสุดท้ายก็คือฝันว่าผู้หญิงมายืนอยู่หน้าร้านสองคนเนาะก็ได้ตีเป็น44กับ24ลูกค้ามาซื้อมือสุดท้าย บอกหมดทุกคนพี่น้องเนาะคือกันหมดบ้านหมดเมืองเลยเนาะเอาฝันต่องวดเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ สวัสดี
สวัสดีครับพ่อเพชรครับผม
สวัสดีครับสวัสดีแอด
สวัสดีครับผม
ครับผม
มินและสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างนะครับ
ครับผมอ้าว
เมื่อวานนี้
เป็นยังไงของว่านนี่ ไป
มีคนหมานแน่บ่
โอ้
มีคนโชคคนหมานแน่บ่
ถามคนมันตีว่าบันเมื่อวานนี่โชคดีสิ
แมน มีคนหมานวะสิมีคนหมานอยู่เพราะว่าเพิ่นโทรมาทางไกล
จัดงานเลี้ยง เด้
ที่
ครับเพิ่นโท้รมา
โอ สายใหม่เลยตัวสนะ
ว่า <coughs> เพิ่นเป็น FC
ครับผม
FC พ่อเพชรประสัน
โอ้
อืม
เอายินดีครับยินดี
FC พ่อเพชรไก่ย่าง
เออ
เอา ไปได้เบอร์โทรมาแต่สายซั่นดอก
อืม
อันป้าไว้บอกว่าซั่น
โอ้
อ่า
<coughs>
โทรมาหาพ่อเพชรได้ตัวเนี่ย
เท่าที่สังเกตเบิ่งนี่โค้งสุดท้าย มันสิเข้าเพิ่นว่า
เออ
เป็นจังได๋เมื่อเลขออกนะ
เออ
อ่า
โทรมา
โอ้เพิ่น ว่าเมื่อเลขออกมักถือกว่าเด้
ฝัน ฝันดีบ่พ่อเพชรซั่น
อืม
เอาก็ยังว่าฝันเห็นเด็กหน่อยมายืนอยู่หน้าเมื่อเลขสิออกนะ
โอ้ เออ
15น้ำแรง
เออ
เลขสิออก เด็กหน่อยมายืนอยู่หน้าร้านเด็กหน่อยผู้หญิงเด้
เออฝัน
โอ
แม่น้ฝัน
แม่นผู้หญิงผู้ถือมัดบ่
บ่
โอ้คนละคนติ
พ่วม เขาโรงเรียนประถมนี่ล่ะ
โอ้
เด็กน้อยสองคนมายืนอยู่
เออ
ได้ว่า คันนั้นก็ อยากได้ก็วิ่งซีแล้วคุณแม่เนาะเพิ่นโทรมา
โอ้
อ่า
เพียงแต่ฟ้าฝันเห็นเด็กน้อยผู้หญิงมายืนอยู่สองคน
ครับผมก็ตี42กับ44
โอ้
อ่า
42กับ44
มีแค่นั้น
เออ
42กับ44แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อเลขเก่าที่เคยให้ไปว่า45นะว่า
เออ
อ่าอ่าอ่า
กับ 25 ให้เพิ่นไป
เออ
เพิ่นเห็นบ่อันที่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นว่าเพิ่นได้เบิ่ง
อืม
เพิ่นก็สิหมานอยู่
เออ
นั่นน่ะ
เพิ่นก็เลยซื้อของมาฝาก กระสอบนึงเนี่ย โอ้พูดนะครับอยู่ที่ผมนี่เป๊ะเป๊ะข้าวหนึ่งกระสอบ
พูด FC ผู้พูดออกมา
เอา
FC ผู้
เอฟซีผู้นี้เอามาผู้ใดเอามาก็คือกันหมดแล้วนะครับเนาะเนี่ยซื้อของมาฝากเห็นจ้าๆเลยครับพี่ครับผม
คนนั้น เอา
เออ
มานี่ผมก็ไป
อืม
หาหม่องซื้อเยอะมันซื้อบ่ได้
เต้
เออ
โอ้
มันเต็มเบิด
ผู้ฝันกระไรเตี้ย
นั่นผมว่าน้องสิซื้อเลขคนดังวันนี้ว่า มันก็หนีหลายเที่ยแต่นี้
เออ
อ่า
โอ้สิปลดหนี้วะเถอะ
สิปลดหนีจักหน่อยก็น่าวะ
เออ
โอ้
โอ้
อืม
กาด สิถูกบ่หอนมีเนาะ
เออ
อืม
ฝันอย่างนั้น
ได้เลขอยู่แต่ว่ามันบ่ได้เงิน
เออ
บ่มีหม่องซื้อ
เออ
น่ะ
ได้เลขตัว 24กับ44นี่ละ
มันฝันลาพด มานี้เอาตั้งแต่พี่ละหล่น
เออ
อ่า
มันค่อยสิบ่ซื้อยาก
เมื่อคืนฝันแล้วเด้
โอ
เออฝันว่าจังได้
เมื่อคืนฝันต่องวดเลยเด้
เออเอาบาทนี้ครับ FC ครับผมมาฟัง
อืม
ฝันว่า ขี่รถคันนั้น ขี่รถคันดำนี่ไปหาเพิ่นอยู่ทั้งผู้
โอ้
ไปหาผู้เพิ่น เคยบอกเลข
เออ3061เนี่ย
แม่น
เออทะเบียนคันเนี่ย
ขี่รถคันดำๆนี่ไป 3061ไป
เออ โอ
อ่า
้
ขี่ขึ้นไปทั้งผู้ไปหาเพิ่น
อืม
ผมลงรถไปเพิ่น ผมไม่ได้ไปผู้เดียวเด้
เออ
ไปกับผู้ชาย4 คน
โอ้
ไปกับผู้ชาย4
อืม
คนไปที่พาไปขอเลข
ไปขอเลขโอ้ในความฝันกับไปขอเลขกันละ
ไปขอเลข ไปขอเลข
อืม
เพิ่นว่าแต่เห็นเฮาไปเท่านั้นล่ะเพิ่น สูมาอีหยังเอ้ยท่าน
เออ
เออ
มาศูนย์ปังปังปังใส่เฮา
โอ้จานบอกยังไงเลย
พากันมาอีหยังว่าซั่นเอาให้แล้วไปยังบ่เอาซั่น
โอ้
โอ้
เอาให้แล้วไปยังก็บ่อยากเอาซั่น
เออ
โอ้ยมันก็ บ่ได้ซื้อเนาะ
เออ
อ่ะมันหาอะไรเลย
หาบ่ได้เด้อจะเห็นได้ขอไม่แน่ปูเอ้ยเนาะ
ไม่ มาให้บัง
ขอไม่แน่ปูเอ้ย
มาให้บังสุดท้ายโพดเนาะ
อืม
อืม
โง่ก็โง่ว่าซั่น
เออ
โอ้
ไล่ก็ขี้ไล่ว่าซั่นให้ก็บ่รู้จักเอามันแฮงเข้าพรรษาแล้วซั่นกูแฮง
เออ
มันศูนย์แฮงเลยเนาะว่าซั่นว่า
โอ
โอ้
้
ศูนย์เลยดิ
ปรากฏว่าศูนย์คักเข้าไป
อืม เอา
ซึ่ง ผู้ชาย4 คนนี่ยืนฟังเจ้าลอยพุ่นแล้ว
นี่
อ่า
บ่กล้าปากเลยว่ะดิ
ก็เบิ่งสิเขียนให้ไหมว่าซั่น
นี่โอ
อืม้
เอากระดาษมาเขียนเขียนให้
เออ เออเอาเขียนหน่อยนะครับ
1 1 1
โอ้
1 3 ตัว แต่ว่า มันสิมีเลขหอยอยู่ท้ายอยู่เด้เพิ่นเขียนคูณ2ไว้นี่
เฮ้ย
เลข2หน่อยๆแม่นเลขคูณไว้นี่แล้วมัน2หน่อยๆไว้นี่
อยู่ไสอยู่นี่ เออ เขียนสองมาข้างล่างนี่
แม่น
อืม
1 1 1 คูณ 2จังซี่นะ
เออจังซี่บ่ จังซี่บ่
แม่น
อืม
นั่นล่ะ เพิ่นเขียนไว้ซั่นล่ะ
เนาะที่เป็นยังไงขึ้นแบบนี้
จักแล้วเพิ่นเอาให้
อ่า
จังสั่นเพิ่นเขียนให้ซ้ำนี่ดิ
นี่
ครับ
มันก็สิบ่12ซะบ่
จักแล้ว เดียวตัว
12แล้วเขียน1111มาเขียน2ลงข้างๆเนาะ
อืม
อย่าลืมเด้อว่าขี่รถคันนั้นไป
เออ
3
คือว่ากระสันกับ31
3061ขี่คันนี้ไปกับ
เออ
ผู้ชาย
สี่คน
ผู้ชายน้ำหาน้ำหกเด้
เออ
นั่นบ่
เออ31เขาก็เขียน31อยู่แล้วนี่
ผู้ชายน้ำหาน้ำอันนี้31นี่
เออ
เออว่ะ
อันนี้12
เลขหนึ่งสามตัวมัน31บ่เพิ่นบอกเป็นปริศนาบ่เหรอ
เออเป็น 31 แล้ว เออปริศนาแล้วนี่
โอ้ยอยากยากแม่อยู่เรื่องงวดนี่
อ่า
อืม
เบิ่งเอาเด้อ FC เอ้ย ตีเอาเองเด้อื
อ ม
เขียนให้111คูณ2ให้ทั้งใต้
เออ
ไว้ เลขหนึ่งสามตัว
เออเลขหนึ่งสามตัว
ครับ
พระเจ้าหลายแล้วแม่นเนาะก็ตัดหนึ่งออกตัดสองออกกันเหลือ12กับ31
ก็บ่ฮู้คือบ่ได้ว่าให้ตัดหรือบ่ตัดก็แล้วแต่เขา
เออมันเป็นบ้างที่
เพิ่นให้มาจั่งซี้
เออ
ผู้ชายไปนำกันสี่คน
เออเอาแบบนี้เอา
ชายน้ำหาน้ำ
เออ
หกเลย
เออ
มัน เราอยู่เดี๋ยวนี้มันสิมี หก มีสี่ มีห้า
645
มีสามมีศูนย์ คูณเด้เลขคันสิตีเป็นเลขเพราะว่า
เออ
ทะเบียน3061เนาะ
เออ ขี่ทะเบียนคัน4 3061ไป แต่มีไปด้วยกันสี่คน
ถ้าผมแปลให้
เออ
ถ้าผมแปลให้สาม เลขหนึ่งสามตัวนี่
เออ
31เนาะ
เออ
32เป็นหกบ่
เออ เป็น316บ่
เป็นไปได้บ่
เป็นไปได้
เป็นไปได้บ่
เป็นไปได้326
32เป็นหก
เออ316
แม่นบ่
เอาจากแล้ว
นั่นล่ะ
เอา316
มา
ก็เป็นปริศนา
ครับ
อืม
อืม
อันนี้ผู้ชายสี่คน
เออ
มีแสดงว่ามีสี่
เออ
มีสี่คน
เออ
ผู้ชายสี่คน
เออ
5464บ่
5464
ก็ประมาณนั้นบ่
เอา5464
เออ ได้สี่คน นี่แหละ เท่านี้
อืม
แต่ว่า ผู้เพิ่นให้เลขนะ
เออ
ศูนย์ปังปังไว้เด้
เออแต่ว่าเพิ่นศูนย์อยู่แล้วเขาคือว่ามีศูนย์เพิ่นหรอก06กันแล้วมีหกทะเบียนแล้วก็
เอาศูนย์ไปไว้ใส่
เออ
เออแมน
เออ06กันแล้วมีหยัง
ครับ
อ้าว 06 นี่ 09 คนเดียวผู้เฒ่าบ่
บ่มีเก้า
มีเก้ามีหก
บ่มีเก้า
ก็อยู่ในทะเบียนรถเบิดเด้
มันเป็น 6
อยู่ในทะเบียนรถหมดเลย ครับ FC ครับผม
มันเป็น 6 เป็น
เบื้องต้น เบื้องต้นครับ FC ครับผม เอา บ่แน่เด้ มาตัวเก่าก็ได้เด้เนาะ
เป็น 060 0604 เป็น 0604 ได้เด้
เออ 06 นี่คือผู้ชาย 0 นี่เฮาเด้ ระบาดทะเบียนรถก็มี 06 นำเด้
เออ
ว่าเพราะว่าเพิ่นศูนย์ก่อนบ่ล่ะ
คัดกรองเอาซ้ำนี่ติ เอา
เบื้องต้น เบื้องต้น
เบื้องต้น
ครับผม ส่วนสามตัวนี่ก็คือ 111 แล้วก็
แม่น
316 เด้อ
ครับ 316 เพิ่นบ่ได้เขียนให้เด้ แต่ว่าเฮาแปลออกมาซื่อ
เอาแปลเอาซื่อ คันตัวเพิ่นเขียนให้คือ 31 นี่ล่ะ
แม่น
มีห้อยพร้อมสองนี่ไหม 326
แน่นอน
เออ
เอามา มา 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 อาเตีย อันเพิ่นมาซื้อตำบักหุ่ง
เออ เอา
ซื้อไก่ย่าง ซื้อลาบมานี่ แล่นรถเด้
ไปเลยพี่
ไปอาลาดแล้วเด้อว่าติ บ่ได้ไปยกไข่เล่นบ่
บ่แหละ
เอาครับ FC ครับผม
ผู้ใดโชคหมานก็ดีใจนำ ผู้ใดบ่โชคก็เอาใหม่
ก็ดีใจนำ
เออ บ่แล้ว เอาใหม่
เอาไหม
เออ
เอาครับ FC ครับผม
เอาใหม่
อันนี้คือเป็นแนวทางต่องวดของพ่อเพชรนะครับเด้อ FC ครับผม
วันที่ 1 สิงหา
วันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ พ่อเพชรให้ไว้ ผีเขียนให้ 1 3 ตัว ก็เลยมีเลข 2 ห้อยท้าย 1 3 ตัวมันก็ 236 อยู่แล้ว ก็เลยมี 316 ครับ ส่วน 2 ตัวตัดเป็น 54 64 06 ก็อยู่ในทะเบียนรถนะครับ FC ครับผม 31 ก็อยู่ในทะเบียนรถ 316 ก็อยู่ในทะเบียนรถครับ FC ครับผม อยู่ในทะเบียนรถหมดนะครับเนาะ คันสิลงสี่ตัวก็ 3160 พอแล้วครับ FC ครับผม โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
ครับ โชคดีสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ
เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม
ครับ สวัสดี